โอเค ผมว่ารอบนี้ได้นะผม โอเค ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมในAll Star Tower Defense นะผมในโหมด โหมดสุตีนะผม โหมดอุปกรณ์นะผม ซึ่ง อย่างที่ผมเห็นว่า ตอนนี้เรามี Scout ทั้งหมด 3 ตัวนะผม เรามาอยู่ในดีลองที่ของโหดที่สุดนะผม เดี๋ยวให้ดู belt ผมนะผม ซึ่งผม belt พัดเวล65นะผมเพิ่มไม่ได้แล้วขี้เกียจอัพนะผม ของเยอะ อาวุธปลา62นะผม อันนี้65นะผม อันนี้คือเต็มแล้วเต็มแล้วนะผมอัพเพิ่มไม่ได้ผม นี่คือเป็นอาวุธ Big T ของเกมนี้นะ ในตอนนี้นะ ซึ่งนี่คือเซตที่ผมว่าแรงที่สุดแล้ว ซึ่งตัวใส่ก็ประมาณนี้แหละ ของประมาณนี้ ส่วน ID หลักผมนะครับ ก็ใช้ของม่วงทั้งตัวครับผม เหมือนกันเลยครับผม แต่ว่ามีดเป็นเวล59นะครับผม อัพเพิ่มไม่ได้ผมของเยอะใช้เยอะมาก ส่วนไอ Scout นี้ มีหน้าที่อย่างเดียวนะผมออกนะผม ซึ่งเดี๋ยวจะออกในช่วง wave กลางๆนะผม โอเคเพื่อไม่เสียเวลานะผมไปเข้าเลยผม เข้าเอา เข้าไม่ได้หนึ่ง ID แป๊บหนึ่งเคลียร์ของก่อน ID หลักมันชอบมีปัญหาตัวเต็มนะ โอเค เราก็วางตัวตามปกติเลยนะผม แล้วก็ AFK ไปแล้วผมจนถึง wave 50เลย เพราะมันไม่มีอะไรนะผมอยู่ที่ของล้วนเลย ก็ ID ไก่วางตัวให้ครบ3ตัวด้วยนะ คือทุกคนต้องวางตัวให้ครบเลยนะผม โอเค ยิ่งมีตัวเยอะยิ่งได้เปรียบผมเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ด้วย โอเค ในช่วง wave นี้ผมจะเอา ID ลองออกเลยแล้วกัน ไป แล้วเราก็มาลุยต่อครับ เหตุผลที่ต้องเอา ID ลองมานะผม จากที่ผมเล่นมานะผมคิดว่า บอสเวลามันจะ stun น่ะมัน stun สุ่มตัวนะผม ซึ่งมันมีโอกาสลงพวกตัวพวกเนี้ย มันยืนเฉยๆเนี่ยเพราะเราทิ้งตัวไว้นะมันออก เวลาออกมันจะทิ้งตัวไว้นะผม มาเรามาดูกันว่ามันจะ stun ไหม อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามัน stun จริงไหม ส่วนตัวก็ยังไม่ได้ลองวิธีนี้เหมือนกัน บอสนี่ยังไม่ stun นะ บอส wave 40จะ stun เริ่ม stun อย่ากดหน้าเนี้ย damage ลดลงไม่เอา เพราะตีปกติจะแรงกว่านะผม คือขนาดเขา buff skill มาแล้วนะ แต่ว่าตีธรรมดายังแรงกว่านะผม ก็ไม่รู้จะกดทำไม โอเคมัน stun นะผม โอเคทฤษฎีผมถูกนะผม มัน stun ยิ่งลงหลายดีเราก็ต้องกดออกด้วยนะ ยิ่งออกเยอะโอกาสมันก็จะเป็น2สมมุติเอามา4ดีใช่ไหมเหลือ2คนเนี้ย ก็จะเป็น2ใน2โอเคถึง50 wave แล้วนะผม stage 50มา ตรงนี้ก็รอลุ้นนะผม อยู่ที่ดวงครับผมตอนนี้ อย่าให้มัน stun อูซอฟแค่นั้นแหละ เพราะ damage หลักมาจากอูซอฟ มัน stun เรียบร้อย กด skill อีก ไอพวกกดตัวปลานี่ไม่ไอพวกนี้ไม่ควรกด skill อ่ะมัน นาน อย่ากด skill นะผม มันทำให้ DPS ตกเยอะมากเลย ไออูซอฟกด skill ไวอยู่นี่คือข้อดี แต่ก็ไม่ควรให้กดอ่ะเห็นไหมมันยืนนะมันยืนแช่นาน อีก10 วิ ทันไหมเอ่ย โอ้ไม่ทัน นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว ช้าไปนิดเดียว มา รอบสุดท้าย ค่ารอบนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยเล่น กูเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วจะอ้วกแล้ว ไม่ไหวแล้วอะไรเนี่ย คลิปก็ไม่ได้ตัด พัดเท่าไหร่ 1,000 แล้วปะ 1,000 แล้ว น่าจะได้แล้ว ดอกละพัน ต้องภาวนาว่าอย่าให้มัน stun อุซอฟ พูดไม่ขนาดทำเลยแม่ง stun ไปละ เฮ้ย ตัวนี้ห้ามตันตัวนี้ก็ห้ามตัน ตัวข้างล่างก็ตันไปเถอะไม่เป็นไร พวกรอบๆไอ้พวกกี้เนี่ยตันไปเถอะ เฟเซอร์อยากตันก็ตัน แต่อย่าตันอุซอฟกูขอร้องเนี่ยกูว่าแหละ เมดีพีเอสกู ตันปุ๊บ damage หายเลยจบ ถ้าโดนตันบ่อยนี่คือแย่มากแล้ว ไอ้ข้างล่างตันได้ตันไปเลย อยากตันตันไปเลยเพราะมันแอนิเมชันไว แต่พัดอะมันต้องทำ damage ตลอดเวลาเลยไม่งั้นเบาจี๊ดเลย ผ่านครึ่งหลอดไหมดูดิ43 42ผ่านครึ่งหลอด โอ้แต่มันยืนค้ำพอดี อันนี้ยังหวั่นๆอยู่นะ อาจจะเป็นคาบเส้นอะ70วิคูณเกินครึ่งหลอดนะ เอาว่ะแต่ damage ตอนนี้คือพุ่งขึ้นเยอะมากเพราะว่าอุซอฟได้ตีเรื่อยๆนะตอนนี้ อย่า stun อุซอฟพอขอร้องอ่ะ อย่า stun ตัวถือปืนอย่า stun ไอตัวข้างล่างก็ได้ stun ฟรีเซอร์กูมันก็ stun ไปเลยแต่อย่า stun อุซอฟอ่ะ กูไหว้ ไหว้เลย เออ stun นารูโตะไป อย่ากดนะไอวงขึ้นที่มันขึ้นมาเนี่ย เงี้ยชิบหายไปพอดี นะ30 วิเอาเว้ยเอาเว้ย30 วิได้ขนาดนี้แล้ว เอาว่ะวินาทีประวัติศาสตร์ครับผม จะได้ไหมจะลงไหม ลงไม่ลง เอาตันนารูโตะอีกแล้ว10 วิเฮ้ย ได้แล้วเนี่ย10 วิ อีกนิดนึงอีกนิดนึงขออีกนิดนึง6 วิ 5 4 3 2 1ได้ไหม ได้ว่ะเอาว่ะมิสเตอร์เลดคีฟ วู้ เยดเค ได้เว้ย เรามาดูกัน อันนี้คือไม่มี ID ไก่มาช่วยนะ อันนี้คือ2 ID แบบเพียวๆเลยนะ ตั้งแต่ต้นเลย ไม่ได้เอา ID เสริมมาช่วยแล้ว อยากจะรู้ความแตกต่างเฉยว่ามันช่วยขนาดไหน ไอวงไอ skill เนี่ยอันนี้อยากกดเป็นราคานะ DPS ตกจริงๆ ลองมาหลาย โอ้โหแม่ง stun อุซอฟไอ1 ใน 3อะโอกาส stun 1 ใน 3ไม่สิ2 ใน 6ตันไอพวกนี้ไปเลย ตันไปไอพวกข้างล่างอะตัวปลาก็ตันไปอย่าตันอุซอฟอะขอแค่นั้นแหละ main damage มาจากอุซอฟหมดเลย พัดอะ damage จากพัดทั้งนั้นเลย อย่า stun แค่นั้นแหละ oh my god holy shit ไม่นะ damage ตกเหี้ยเลย ไม่นะ ครึ่งหลอดไหมว้าช้าไปนิดนึง ตัดอีกแล้วอุซอฟตัดอยู่ไม่หยุดเลย โอ้ยหยุด stun กูสักทีมันตันนู่นก็ได้ อย่ามาตันอุซอฟกูตันตัวมีดก็ได้ ตันไปเลยนารูโตะมินาโตะอะไรมันตันไปเลยฟรีเซอร์มันตันไปเลยตัวนั้นน่ะเจ๊มันกู skill มันกาก ตันไปเลยตัวนั้นน่ะตันไปเลยเนอดี อย่าตันอุซอฟกูขอร้อง ตันไปเลยตัวนู้นน่ะ นั่นแหละ อย่าตันอุซอฟกูขอร้อง20 วิ เพิ่งได้เท่านี้เอง ยังไม่มิดหลอดเลยอะมิดหลอดหรือยังอีกนิดนึงเอ้าอุซอฟ skill อีกชิบหาย โอ้โหเรามีช้าเลย เรามีช้าเรามีช้า มันช่วยนะ ผมว่ามันช่วย ไม่งั้นอุซอฟโดนตันแล้วมันไม่ได้ตี เห็นไหม ไม่ทัน อันนี้ไม่ทันเลย นิดเดียว อันนี้นิดเดียวอุซอฟโดน stun โอเค มันช่วย คำตอบคือมันช่วย มันช่วยเรื่องดวง เอ้ยไม่ได้อย่างงี้สิ โอเคขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกัน โอเค แล้วเจอกันผม บ๊ายบาย